ข่าวล่าสุดชาวนาฟังด่วน จุรินทร์แจ้งแล้ว เรื่องการจ่ายเงินชาวนา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ
ประกันรายได้ ความจริงขณะนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ความเห็นชอบไปแล้ว3ตัวนะครับเพราะประกันรายได้เรามีทั้งหมด5ตัวตามนโยบายรัฐบาลคือข้าวยางมันปาล์มแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติไปแล้ว3เรื่องคือ ปาล์ม มันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ยังขาดข้าวกับยาง ซึ่งผมก็ได้ลงนามเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า ขณะนี้ที่ยังไม่สามารถพิจารณาได้ก็เพราะว่าจะต้องรอความเห็นจากกระทรวงการคลัง ซึ่งคิดว่าก็จะใช้เวลาอีกไม่นานครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ ก็คงถ้าสัปดาห์หน้าก็คงไปเข้าครม.สัญจรที่ภูเก็ต นะครับซึ่งก็จะพิจารณาให้ความเห็นชอบเรื่องประกันรายได้ข้าวกับประกันรายได้ ยางพาราได้นะครับ
นี่นะคะก็คือคำยืนยันจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ยืนยันนะคะว่าภายในสัปดาห์หน้านะคะ เรื่องข้าวและก็ยางพาราก็จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ชาวสวนยางพารานะคะ ก็ได้ยิ้มแก้มปริกันเลยนะคะ เพราะว่าราคายางพาราก็ยังคงอยู่ในแนวบวกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และก็ทะลุแนวต้านสูงสุดในรอบ 3 ปี 8 เดือน แล้วก็น่าจะผ่านราคา 80 บาทต่อกิโลกรัมในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็คาดว่าราคายางพาราจะขึ้นไปแตะที่ราคา 90-100 บาทตามลำดับเลยนะคะ คาดว่าปี 2563 ราคายางจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าราคารับประกันทุกตัวเลยนะคะ เนื่องจากเกิดน้ำท่วมแล้วก็ฝนตกหนักในจีนตอนใต้แล้วก็เวียดนามนะคะ ส่งผลให้ผลผลิตทั่วโลกลดลง ส่วนประเทศไทยกำลังมีฝนตกผลผลิตออกน้อยกว่าปกติ 10% นะคะ ในขณะที่ตลาดโลกก็มีความต้องการไม่ต่างจากปี 2562 เลยนะคะ ซึ่งปกตินะคะในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ ผลผลิตยางในไทยก็จะออกสู่ตลาดราว 550,000 ตันนะคะ แต่ว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผลผลิตออกสู่ตลาดแค่ 441,000 ตันนะคะ ดังนั้นนะคะ ความต้องการใช้จึงสูงกว่าผลผลิต 50,000 กว่าตันเลยนะคะ จึงเกิดปัญหายางไม่เพียงพอกับการส่งออก การไล่ซื้อจึงเกิดขึ้นทำให้ราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แนวโน้มมีโอกาสที่จะทะลุ 90-100 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะคะ ส่วนความต้องการยางในประเทศก็ไม่ได้แตกต่างจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าทั่วโลกก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการระบาดโควิดรอบ 2 อยู่นะคะ เครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะถุงมือทำจากยางพารา จึงยังมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่นะคะก็เป็นคำยืนยันนะคะจากคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะว่าชาวสวนยางพาราแล้วก็ชาวนานะคะ ก็จะมีข่าวดีในสัปดาห์หน้านะคะ ก็น่าจะเข้าที่ประชุมครม.ได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวนาแล้วก็ชาวสวนยางพาราทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ